มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 12 ไขข้อข้องใจ คำพูดนี้ยากเข้าใจได้ เนื่องเพราะไม่มีตรรกะอันใด ไม่มีต้นไม่มีปลายอันใด ไม่ทราบว่าหลิวสือซุยฟังเข้าใจหรือไม่ จะอย่างไรมันไม่ได้ตอบคำถามข้อนี้ หลิวสือซุยก้มศีรษะ เม้มริมฝีปาก ต่อให้ฟาดมันจนตายก็ไม่ยอมตอบคำ ดูไปคล้ายเด็กอันดื้อรั้นที่ทำผิด แสดงว่ามันเข้าใจคำพูดของจิงจิว จิงจิวไม่ได้เค้นถามมันอีก เช้าวันที่สองตื่นขึ้นมา หลิวสือซุยตักน้ำมาให้เขาล้างหน้า ต่อจากนั้นหวีสางผมให้กับเขา หวีไม้ลื่นไหลผ่านเส้นผมอันดำขลับ หลิวสือซุยลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จึงปลุกปลอบกำลังขวัญกล่าวว่า คุณชาย ศิษย์พี่ทั้งหลายก็มีปัญหาให้ท่านช่วยดู จิงจิวเหลียวมองมันแวบหนึ่ง หลิวสือซุยก้มศีรษะกล่าวว่า เมื่อวานพวกเราถกถึงปัญหาบางข้อ เมื่อคืนท่านสอนแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงกลับไปบอกต่อพวกมัน พวกมันยังมีปัญหาหลายข้อ บางข้อข้าพเจ้าตอบไม่ได้ บางข้อข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ดังนั้น จิงจิวรู้สึก ไม่เหนือความคาดหมาย หลิวสือซุยความจริงเป็นเด็กที่กระตือรือร้นอยู่แล้ว เมื่อคืนเขาก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้เผยแพร่ออกไป สำนักเขาเขียวตรากฎเช่นนี้ ศิษย์รอบนอกยากที่จะได้รับคำชี้แนะจากอาจารย์ประสาทวิชา ได้แต่อาศัยการตื่นรู้และความมุ่งมั่นของตนเองมุ่งไปข้างหน้า ดังนั้น หวงแหนโอกาสขานไขข้อข้องใจอย่างยิ่ง จิงจิวทอดถอนใจกล่าวว่า ช่างวุ่นวายนัก หลิวสือซุยทราบว่าเขาไม่มีโทสะ ทราบว่าเป็นโอกาสอันดี จึงรีบกล่าวว่า ตอนอยู่ในหมู่บ้านพวกเราท่องหนังสือส่วนใดไม่เข้าใจ ท่านไม่ใช่ยินดีสอนแก่พวกเราหรอกหรือ นั่นก็ไม่ผิด เห็นแก่ท่านปรนนิบัติรับใช้ข้าพเจ้า ยังมี หากไม่แสดงออกอันใดข้าพเจ้าคงถูกขับออกไปจริงๆ จิงจิวคล้ายรำพึงรำพันกับตนเอง แต่สายตากลับจ้องไปที่หลิวสือซุย หลิวสือซุยค่อยทราบว่าเขาคาดเดาเจตนาของตนเองออกตั้งแต่แรก ต้องก้มศีรษะด้วยความละอาย จิงจิวรูปศีรษะของมันกล่าวว่า ท่านยังเป็นเด็ก หลังจากนี้ให้ตั้งใจบำเพ็ญเพียร อย่าได้คิดมากจนเกินไป หลิวสือซุยครุ่นคิด ท่านอายุมากกว่าเราไม่กี่ปี เหตุใดชมชอบวางตนเป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่ง เมื่อเข้าสู่ตึกกระบี่ จิงจิวพบเห็นศิษย์อายุเยาว์เมื่อคืน เมื่อวานศิษย์อายุเยาว์เหล่านี้ก็อยู่ตึกกระบี่ ผู้ที่สามารถถกความรู้ด้านหล่อเลี้ยงจิตกับหลิวสือซุย สมควรเป็นศิษย์ที่มีพรสวรรค์เป็นเลิศเช่นกัน พวกเขามองดูจิงจิว สีหน้ากระอักกระอ่วนอยู่บ้าง พวกเขาก็มีส่วนกล่าวประชดแดกดันจิงจิวเช่นกัน ท่านเป็นคนปัญญาอ่อน เด็กรับใช้กลับเป็นอัจฉริยะ ไฉนยังมีหน้ารั้งอยู่ที่นี่ ตอนนี้เท่ากับเป็นการตบหน้าพวกเขาฉาดใหญ่ แต่ไม่ใช่ทุกคนล้วนรอการขานไขจากจิงจิว ยกตัวอย่างเช่นเซี่ยหยงเกอ อารุ่นปู่ของเซี่ยหยงเกอเป็นผู้อาวุโสยอดเขาเสวยสุข ซึ่งเป็นยอดเขาลูกที่6ของสำนักเขาเขียว ย่อมตีความเคล็ดวิชาแรกเข้าสำนักได้ จึงกล่าว ถือว่าที่บ้านมีเงินมีอำนาจ อ่านหนังสืออยู่หลายเล่มก็คิดชี้แนะผู้คน ที่แท้ผู้ใดเพาะสร้างมรรควิถีธรรมชาติกันแน่ จิงจิวไม่สนใจเขา เพียงกล่าวกับศิษย์อายุเยาว์เหล่านั้นว่า ถามเถอะ เซี่ยหยงเกอเห็นเขามองข้ามตนเอง ยิ่งมีโทสะกว่าเดิม ขณะจะกล่าวแดกดันอีกหลายคำ พลันพบเห็นสายตาของหลิวสือซุย หลิวสือซุยตากระจ่างสุกใส แฝงแววไร้เดียงสา แต่ตอนนี้เพิ่มความดุร้ายอีกหลายส่วน ดูไปคล้ายลูกเสือจ้องมองเหยื่อ ไม่ทราบเพราะเหตุใด เซี่ยหยงเกอร่างเย็นวาบ ได้แต่ยุติเลิกราหมุนตัวเดินออกจากตึกกระบี่ จิงจิวไม่สนใจว่าเซี่ยหยงเกอกล่าวอะไร และไม่ได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงของสายตาหลิวสือซุย เพียงกระตุ้นเตือนละว่า ปัญหาเล่า ศิษย์อายุเยาว์รีบส่งกระดาษที่เตรียมไว้ออกมา ท่าทีมีมารยาทยิ่ง จิงจิวรับกระดาษเหล่านี้มาอ่านดูอย่างรวดเร็ว จากนั้นเงยหน้าขึ้นถามว่า เหล่านี้ล้วนไม่เข้าใจ น้ำเสียงของเขาราบเรียบ ไม่ได้เน้นที่คำว่าล้วน ไม่มีเจตนาเย้ยหยันอันใด ที่เขาบอกว่าล้วนหมายถึงทั้งหมด จิงจิวหยิบกระดาษออกมาแผ่นหนึ่ง จากนั้นเงยหน้ามองดูทั้งหมด ศิษย์สตรีนางหนึ่งเดินออกมากล่าวอย่างขลาดเขลาว่าศิษย์น้องจิง นี่เป็นของข้าพเจ้า จิงจิ๋วไม่ได้มองดูนาง หากกล่าวตรงๆว่า ท่านคิดผิดแล้ว ด้วยความสำเร็จของท่านตอนนี้ ไม่ต้องนึกถึงความสัมพันธ์ของจิตมหันนบกับผลกระบี่ จะได้ไม่กระทบถึงความเข้าใจต่อการโคจรพลังธาตุช่วงแรก อีกสักครู่ข้าพเจ้าจะเขียนความน่าจะเป็นแก่ท่าน จากนั้นหยิบกระดาษแผ่นที่สองขึ้นมา ศิษย์บุรุษผู้หนึ่งชูมือขวาขึ้น จิงจิ๋วยังคงไม่เงยหน้ามองดูเขา หากมองดูคำถาม กล่าวว่า เคล็ดความชักนำทานฟ้ากรอกขม่อม ไม่ใช่หมายถึงชักนำธาตุพลังฟ้าดิน หากเป็นการเชื่อมโยงร่างกายจิตใจ อย่างนั้นจึงจะรู้สึกถึงพลังธาตุของฟ้าดิน ท่านยังไม่ทันบรรลุก็คิดบังคับวิทยานออกจากร่าง ย่อมเป็นความผิดพลาด แท้จริงแล้วควรทำอย่างไร ข้าพเจ้าจะวาดภาพให้แก่ท่าน จากนั้นให้เขาหยิบกระดาษแผ่นที่สามขึ้นมา ท่านตีความคำพูดนี้ผิดไปจึงเป็นไปไม่ได้ ท่านวาดเส้นลมปราณผิดจะกลายเป็นอัมพาต ท่อนแรกของท่านผิดพลาด ท่อนหลังย่อมผิดพลาด จากท่อนแรกถึงท่อนหลังไม่มีส่วนถูกแม้แต่น้อย ในตึกกระบี่มีแต่เสียงของจิงจิว เขากล่าวตรงๆถึงกับเจ็บแสบอยู่บ้าง แต่น้ำเสียงของเขาสงบราบเรียบ ไม่ได้แฝงอารมณ์ความรู้สึกใดๆ แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้ยิ่งได้ยินเสียงอย่างชัดเจน มีอำนาจในการโน้มน้าวและมีอำนาจในการฆ่าฟัน ศิษย์อายุเยาว์เหล่านั้นก้มศีรษะต่ำลง ใบหน้าเปลี่ยนเป็นแดงก่ำ เรื่องที่พวกเขาขบคิดไม่เข้าใจ เหตุใดเมื่อฝ่ายตรงกันข้ามกล่าวอย่างรวบรัดชัดเจน พวกเขาก็ยอมรับผิด จิงจิวเดินไปที่หลังโต๊ะ รับพู่กันที่หลิวสือซุยส่งให้ เขียนข้อความลงบนกระดาษ ทำตามที่รับปากศิษย์ทั้งหลาย ศิษย์ทั้งหลายห้อมล้อมมุงดูไม่มีผู้ใดเอ่ยปาก กระทั่งลมหายใจก็เบาลง ตึกกระบี่เงียบสงบกว่าเดิม อาทิตย์อุทัยลอยพ้นจากยอดเขา ซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าพวกเจ้าทำอะไร หลี่ซือเดินเข้าตึกกระบี่ เห็นสภาพเช่นนั้นต้องขมวดคิ้ว มองดูจิงจิวท่ามกลางศิษย์ทั้งหลาย ถามว่าแล้วเจ้าทำอะไร